สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์ข้อมูลเป็นไฟล์รูปภาพค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปเปิดไฟล์ Excel ข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลนะคะ แล้วก็แปลงไฟล์ แปลงไฟล์เป็น พี ดี เอฟ ค่ะ เลือก พี ดี เอฟ บันทึกไว้หน้าจอเดสก์ท็อปนะคะ พี ดี เอฟ เราก็มันจะเป็นสองแผ่นอยู่ค่ะ แล้วก็นำไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อเอามาเข้าใน Photoshop ค่ะ โปรแกรมที่ใช้นะคะเป็น Photoshop ซี เอส หก ค่ะ เปิดไฟล์ Open แล้วก็ไปที่ไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ มันจะเป็นไฟล์รูปภาพสองอันค่ะ แล้วก็บันทึก Save As เลือกเป็น JPG ค่ะ มันจะเป็นสองส่วนอยู่ค่ะ Save As เลือก JPG ค่ะ ดูก่อนว่ามีมีสองอันแล้วนะคะ แล้วเราก็นำไฟล์สองรูปนี้นะคะ ที่เราไปแปลงมาเมื่อกี้มันยังเป็นสองส่วนอยู่ค่ะ สองส่วนเล็กๆ ข้อมูลไม่ครบค่ะ เป็นไฟล์ภาพที่ไม่ครบนะคะ เราก็นำเข้า Photoshop ค่ะ แทรกเลือกอุปกรณ์นี้นะคะ Desktop ดึงไฟล์สองตัวนี้นะมานะคะ ไฟล์รูปภาพเมื่อกี้ค่ะ ตอนนี้มันจะเป็นสองส่วนอยู่ค่ะ แล้วก็นำมาประกบกันนะคะ ดึง ทำให้มีความกลมกลืน นี้ยังไม่เท่าดึงให้เท่ากันนะคะ แล้วก็กรุ๊ปค่ะ บันทึกเป็นรูปภาพค่ะ ตอนนี้ไปอยู่ในพิกทูนะคะ แล้วก็ไปดูในไฟล์พิกทูค่ะ นี่เราก็จะได้ไฟล์รูปภาพ ไฟล์รูปภาพตรงนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ เราก็จะไปประกบให้ชัดๆขึ้นค่ะ เราจะได้ไฟล์รูปภาพมาหนึ่งชิ้นค่ะ